สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาท้าทายตัวเองกันด้วยการทำท่าแพลงค์ให้ครบ สองร้อย ครั้งค่ะ บอกเลยนะคะว่าเมื่อยหน้าท้องเมื่อยไหล่เมื่อยแขนแน่นอนนะคะ แล้วก็เห็นผลลัพธ์แน่นอน เรามาลองท้าทายตัวเองดูนะคะ ว่าเราจะทำได้หรือเปล่า มาเริ่มกันเลยค่ะ ก็สำหรับท่าแรกนะคะ เราจะทำทั้งหมด สิบ ครั้งด้วยกันนะคะ เริ่มจากท่าแพลงค์เสร็จปุ๊บเปิดค่ะ หนึ่ง งี้นะคะ เปิด สอง สาม สี่ ห้า หก อึ๊บ เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค ลุกขึ้นมาค่ะ สิบ ครั้งผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปแพลงค์แล้วก็ยกขาค่ะ พร้อมนะคะ หนึ่ง ยี่สิบ ครั้งนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค พักค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะ โอเค ทีนี้นะคะ มาต่อกันที่ Spider-Man Plank ค่ะ ยี่สิบ ครั้งนะคะ ถ้าจบ ยี่สิบ ครั้งนี้เราทำไป ห้าสิบ แล้วนะคะ มาเริ่มต้นกันเลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค ครบ ห้าสิบ ครั้งแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เหนื่อยไหม ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบ ครั้ง แพลงค์นะคะ แต่จะเป็นท่า Mountain Climber ดึงเข่านะคะ ยี่สิบ ครั้ง ง่ายๆเลย เริ่มเลยนะคะ ยิ่งไว ยิ่งดีนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สุดยอด พักนิดนึงนะคะ ต่อกัน มา อย่าพักนาน แพลงค์ค่ะ แพลงค์เสร็จปุ๊บ เราจะยกมือนะคะ นี้ อย่าให้ลำตัวส่ายเยอะเกิน สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ห้า หก สิบเจ็ด สิบแปด เก้า ยี่สิบ ฮึบ เป็นไง แขน หน้าท้องไปแล้วนะคะ ตอนนี้ ต่อกันเลยนะคะ แพลงค์ แล้วก็ดิป นะคะ มา สิบ ครั้งค่ะ หนึ่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ เย้ ครึ่งทางแล้วค่ะ ครึ่งทางแล้วนะคะ ต่อไปอีกหนึ่งร้อยครั้งเนาะ ก็เริ่มจาก rotation plank กันก่อนเลยนะคะ rotation plank ค่ะ ฝั่งนี้ หนึ่ง สิบที สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ โอเค มือสั่นเลยนะคะ ต่อไปค่ะ จะเป็น plank นะคะ side plank นะคะ เอาแขนลง ทีนี้เปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบทีนะ แปด เก้า และสิบ ทีนี้สลับข้างค่ะ สิบทีเหมือนกัน พร้อมนะคะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ โอเค ผ่านไปแล้วนะคะ สามสิบ เหลืออีก เจ็ดสิบ มา เจ็ดสิบ นะคะ ต่อไป สิบที ก้าวขึ้นมา ถอย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ต่อไป ผ่านไปเท่าไหร่ละ เหลืออีก หกสิบ นะ หกสิบ นะคะ มา เป็น แพลงก์ ต่อเลยนะคะ มีแต่แพลงก์เนาะ ก้าวไปข้างๆค่ะ ยี่สิบ ครั้งนะคะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเคค่ะ ยืด อีกสองเซต อีกสองเซต เซตละยี่สิบนะคะ เหมือนเดิม ทีนี้เหมือนเมื่อกี้เลย ขาอยู่ที่เดิม เพียงแค่เอามือมาต่อมือนะคะ อย่างนี้ สลับกันอย่างนี้นะคะ ยี่สิบที พร้อมนะคะ ไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ อีกครึ่งหนึ่ง สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ โอเค นี้เซตสุดท้ายแล้วค่ะ เซตสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้เราต้องเหนื่อยกันหน่อย ให้เราก้าวชิดนะคะ ก้าวชิดแบบกระโดด ยี่สิบ ครั้งเลยนะคะ เป็นท่าปิดตัว พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ว้าว เย้ เสร็จแล้วนะคะ สองร้อย ครั้งวันนี้ เป็นไงกันบ้าง ไหล่ burn ท้อง burn ไหมคะ ก็ถ้าชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็แชร์คลิปนี้ให้เพื่อนคนอื่นได้มาลองดูว่าเขาจะทำได้หรือเปล่านะคะ ส่วนใครที่ทำได้แล้ว คอมเมนต์บอกหน่อยค่ะ เราอยากนับจำนวนคนนะคะ ว่าทำได้กันกี่คนนะคะ เดี๋ยวยังไงอยากให้ทำ challenge ประมาณไหนนะคะ คอมเมนต์ข้างล่างได้เลย ยังไงเดี๋ยวดาวจะมาทำให้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
แจกโปรแกรมระเบิดไขมัน ห้า วันฟรีค่ะ วิธีรับโปรแกรมง่ายๆเลยเพียงเข้าไปที่ App Store หรือ Google Play นะคะ แล้วพิมพ์ว่า เอฟ เค ดี แค่นี้คุณก็สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใหม่ของ Fit Kab Dao และรับโปรแกรมได้แล้วค่ะ แจกแค่ช่วงนี้เท่านั้นนะคะ รีบๆเลย